สวัสดีครับ ได้ข่าวว่า Allain นะฮะ skin ที่ มีบางคนนะฮะรอนะฮะและอยากได้นะครับ ได้ข่าวว่าอยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับ แต่เซิร์ฟไทยยังไม่เข้านะฮะหวังว่ามันจะเข้าในเร็วๆนี้นะฮะ เรียกว่าดองเป็นปีหรือเปล่านะครับ ยังไงก็รอต่อไปครับ เพราะบาง skin เซิร์ฟนอกก็ไม่มีนะฮะเซิร์ฟในมีครับนะมันก็ยวนๆกันไปนะฮะยังไงถ้าเซิร์ฟไทยไม่มีนะฮะคนไทยไม่ได้สักคนนะฮะก็ถือว่าแฟร์แล้วล่ะครับ ยังไงติดตามกันต่อไปนะฮะสำหรับ skin ดีๆ ที่จะมีแจกให้แน่นอนนะครับเรื่อยๆครับ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
และก็หลอกล่อด้วยการซื้อขายอีกเช่นเคยนะครับ ก็สนับสนุนกันบ้างนะฮะเป็นประสบการณ์ในการเติมนะครับ แต่ว่า เตือนเด็กๆนะฮะว่าอย่าไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือในสิ่งที่ไม่จำเป็นเยอะไปนะฮะมันไม่ดีฮะเกมของมีให้เล่นฟรีแล้วก็เล่นฟรีมีหน้าที่เล่นเพื่อช่วยทำให้เซิร์ฟมันไม่เหงาก็ถือว่าเป็นบุญคุณ
ไม่ได้แดกกูหรอก อย่าดีกว่าไอ้น้อง
แล้วนะ ฮะถือว่าเราได้ทำประโยชน์ให้กับ สังคมเซิร์ฟเวอร์แล้วล่ะนะครับ
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เอาเป็นว่าไปดูฝีมือจากสมาชิกนะฮะ FC ของช่องเราสักหนึ่งคนนะครับ ความฝันของการอยากเป็น นักกีฬา e-sport นะครับ ไปดูฝีมือครับ โอ้โห เด็ดดวงครับ ลองเล่นกับบอทดูครับ และ มันคือการฝึกนะ และลองนำไปพิจารณาดูนะฮะว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่น่านำไปเล่น
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง
และก็นำไปเป็นพวกตัว killer นะฮะ assassin นะครับ ทำเกมหรือขึ้นคอน ยังไงนะฮะลองไปหาดูซึ่งผมว่าน่าสนใจนะตัวนี้ผมเจอมาบ่อยนะครับ และมันก็แจ๋วจริงๆ ใช้ได้นะฮะลองเอาไปฝึกกันดู ไปชมฝีมือกันครับ
บ้ากูนึกว่าเจ๋ง ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs>
JAMESCOM Channel